ดูดวงชาวราศีตุล แม่งูเอาเงินมาให้ ยิ่งมืดยิ่งรวย ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหน จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ครับเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดังนะผมยิ่งมืดยิ่งรวยสังเกตในโชคชะตานะครับผมงูเปรียบเสมือนอะไรครับผมเปรียบเสมือนเพศตรงข้ามนะครับผมหรือเทพเทวดานางฟ้าที่ตามติดตัวท่านอยู่นั่นเอง นะผมให้ท่านทำตามกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณตรงไปตรงมา จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ด้วยบุญกุศลวาสนาอัศวินขี่ม้าถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เฮียนเตียน ส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่กันเกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนาดวงนี้เตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์โดยโชคเพราะว่าโอกาสทองของท่านกำลังจะเข้ามา กำลังที่จะได้ค้นพบได้พบได้เจอตกตำแหน่งสามเหรียญให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด ครับผมดวงชะตาของคุณตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ลองสังเกตดูให้ดีถ้าคุณยิ่งให้จะยิ่งได้ยิ่งให้จะยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้จะยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย อัศวินขี่ม้าถือเหรียญจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชครับสังเกตในโชคชะตาของท่านนะครับจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง โชคชะตาดวงนี้ตกตำแหน่งม้าพยองครับผมดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคให้สังเกตในโชคชะตาดวงชะตานี้จะเป็นไปได้ด้วยดี เทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ครับผมอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังมาสู่ตัวท่านท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้รีบแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนาจะมีนะผมนางฟ้าแม่ทูลหัวคอยปกปักคุ้มครองรักษาในดวงชะตานี้ อัศวินขี่ม้าถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน เรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดังดวงสุขสมสมหวัง ดังใจหมายอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา จะทำอะไรก็ประสบเร็จเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นแต่ว่าท่านต้องระวังศัตรูให้มากเพราะว่าดวงนี้มีศัตรูมากศัตรูแยะ นะผมยิ่งมืดยิ่งรวยก็แปลว่าศัตรูอยู่รอบกายนะผมแต่ว่าต้องเสี่ยงกันหน่อยถึงจะร่ำรวย ดวงชะตานี้อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองแปลว่าดวงชะตาท่านจะมีโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง ทำให้ท่านรู้สึกสุขสมสมหวังดังใจหมายได้รับโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังทำให้มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นในการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ไม่เป็นสองรองใคร นะผมโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังไม่เป็นสองรองใครแน่นอน จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค นะครับด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ
สำหรับชาวราศีตุลในช่วงเดือนนี้การงานอาจเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความพยายาม และความอดทนเป็นอย่างมาก ในช่วงต้นเดือนอาจมีการพิสูจน์ตัวเอง และการต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นในงาน ซึ่งบางครั้งอาจทำให้รู้สึกว่าภาระงานหนักเกินไปแต่ถ้าสามารถฝ่าฟันผ่านช่วงนี้ได้คุณจะพบว่าความพยายามของคุณจะนำไปสู่ความสำเร็จ ในระยะยาว ตัวอย่างเช่นหากคุณกำลังทำงานในตำแหน่งที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้น การแสดงความสามารถและความสามารถในการแก้ปัญหา ในสถานการณ์ที่ยากลำบากจะช่วยให้คุณได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บริหาร ซึ่งอาจนำไปสู่โอกาสในการเลื่อนตำแหน่งหรือรับงานที่ท้าทายมากขึ้นในอนาคต ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวราศีตุลในช่วงเดือนนี้มีความคงที่มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณสามารถจัดการการใช้จ่ายและรายได้อย่างเหมาะสมคุณจะพบว่ารายได้ของคุณมีความมั่นคง และสามารถทำเงินได้ดีมากขึ้นอย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องของการสร้างหนี้ใหม่ และการใช้เงินเกิดจากความเครียด ซึ่งอาจทำให้ใช้จ่ายมากกว่าที่คาดไว้ ตัวอย่างเช่นหากคุณมีรายได้เพิ่มขึ้นในช่วงนี้ ควรพิจารณาเก็บออมเงินเป็นหลักเพื่อความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวแทนที่จะใช้จ่ายไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นนอกจากนี้การวางแผนการลงทุนอย่างรอบคอบก็สามารถช่วยให้คุณมีรายได้เพิ่มเติมในอนาคตได้ ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีตุลที่ทำธุรกิจยอดค้าขายในช่วงเดือนนี้อาจมีความท้าทายบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากคุณกำลังวางแผนการขยายธุรกิจ หรือเริ่มโครงการใหม่ๆ อย่างไรก็ตามหากคุณสามารถวางแผนและจัดการธุรกิจของคุณอย่างรอบคอบ คุณจะพบว่าธุรกิจของคุณมีโอกาสเติบโตและสร้างรายได้ได้ดี ตัวอย่างเช่นหากคุณกำลังวางแผนเปิดใหม่ ควรพิจารณาเรื่องของการตลาดและการบริหารจัดการอย่างรอบคอบเพื่อให้แน่ใจว่าธุรกิจของคุณจะสามารถดึงดูดลูกค้าและสร้างรายได้ได้อย่างต่อเนื่องนอกจากนี้การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและผู้จัดหาสินค้ายังช่วยให้คุณมีความได้เปรียบในการแข่งขันในตลาดได้ สรุป โดยรวมแล้วชาวราศีตุลในช่วงเดือนนี้ต้องเผชิญกับความท้าทายหลายอย่างแต่ด้วยความพยายาม และความอดทนคุณสามารถผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้น และบรรลุเป้าหมายได้การจัดการการเงินและการวางแผนอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณมีความมั่นคง และสามารถสร้างรายได้ได้ดีในระยะยาว นอกจากนี้การดูแลสุขภาพและความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ยังเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้คุณมีความสุขและความสำเร็จในชีวิต ดังนั้นควรให้ความสำคัญกับการออกกำลังกาย การรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และการสื่อสารที่ดีกับคนรอบข้าง เพื่อให้ชีวิตของคุณมีความสมดุล และเต็มไปด้วยความสำเร็จ เดือนเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีตุลจะได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ ในชีวิต โดยเฉพาะในด้านความรักและความสัมพันธ์ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด หรือมีคู่แล้ว ดวงดาวในเดือนนี้จะมีอิทธิพล ที่น่าสนใจต่อคุณในหลายมิติเรามาเล่าเรื่องราวของดวงชะตาชาวราศีตุลในเดือนนี้กันอย่างละเอียด ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ เดือนนี้เริ่มต้นด้วยพลังงานของดาวศุกร์ และดาวเนปจูนที่อยู่ในราศีมีน ซึ่งส่งผลให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักเต็มไปด้วยความโรแมนติก และความเข้าใจอย่างไรก็ตามความสัมพันธ์อาจมีช่วงเวลาที่ดูคลุมเครือหรือไม่ชัดเจนในบางจุดคุณอาจรู้สึกว่าความคาดหวังหรือการสื่อสารระหว่างกันยังไม่ตรงไปตรงมาเท่าที่ควร สอง สิบ ช่วงกลางเดือนดาวอังคารที่เคลื่อนเข้าสู่ราศีเมษ จะช่วยเพิ่มพลังงานให้กับความสัมพันธ์ของคุณคุณและคนรักอาจได้ทำ กิจกรรมร่วมกันมากขึ้น เช่นการเดินทางท่องเที่ยวการวางแผนอนาคตหรือแม้แต่การแก้ไขปัญหาที่ค้างคาอยู่ความสัมพันธ์จะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เก้า สิบเอ็ด สิ่งสำคัญในเดือนนี้คือการเปิดใจพูดคุยถึงความรู้สึก และความต้องการของแต่ละฝ่ายอย่างตรงไปตรงมาเพื่อป้องกันความเข้าใจผิด และสร้างความมั่นคงให้กับความสัมพันธ์ แปด ส สิบ ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีตุลที่ยังโสดเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นใหม่ดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณจะช่วยเสริมเสน่ห์และเพิ่มโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆในชีวิตโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนคุณอาจพบเจอใครบางคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรงผ่านกิจกรรมสังคม หรือการพบปะเพื่อนฝูง ห้า เจ็ด ดาวพฤหัสบดีที่ยังคงส่งผลดีต่อบ้านแห่งมิตรภาพของคุณจะช่วยให้คุณมีโอกาสสร้างความสัมพันธ์ใหม่ ที่มีศักยภาพในการพัฒนาไปสู่ความรักที่ยั่งยืนอย่างไรก็ตามคุณควรใช้เวลาในการเรียนรู้และทำความรู้จักกับอีกฝ่ายอย่างลึกซึ้งก่อนที่จะตัดสินใจอะไรสำคัญสำคัญ หก สิบเอ็ด ช่วงปลายเดือนดาวอาทิตย์ในบ้านแห่งความสนุกสนาน และความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะช่วยให้คุณมีโอกาส ได้ใช้เวลาไปกับกิจกรรมที่คุณรัก และอาจเป็นช่องทางในการพบเจอคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกันกับคุณ สี่ เก้า คำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับชาวราศีตุล หนึ่ง เปิดใจรับฟัง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดความเข้าใจและการสื่อสารที่ดีคือกุญแจสำคัญสำหรับทุกความสัมพันธ์ สอง อย่ารีบร้อน สำหรับคนโสดควรใช้เวลาในการทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่ผิดพลาด สาม สร้างสมดุล ชาวราศีตุลมักต้องการสมดุลในชีวิตดังนั้นอย่าลืมดูแลตัวเองทั้งทางกายและจิตใจควบคู่ไปด้วย เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีตุลในการสร้างหรือปรับปรุงความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นกับคนรักหรือคนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตใช้พลังงานจากดวงดาวเพื่อสร้างสิ่งดีๆและเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตที่สดใส